สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดตอกทรงหงส์เหิน มีดตอกทรงหงส์เหินด้ามไม้ประดู่นะคะ มีดตอกทรงหงส์เหินกับมีดแกะสลักเอ่อเอ่อมีดเจาะรูไม้ไผ่เพิ่นไว้จะเจาะรูไม้ไผ่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดอันใดบ่นี่เพิ่นว่าสั่งไปเจาะรูไม้ไผ่นี่ ค่ะพี่น้องนี่เอ มาเบิ่งอันแรกกันค่ะนี่มา นี่คือมีดตอกทรงหงส์เหินมีดตอกหงทรง หงส์เหิน ค่ะ มาเบิ่งอันอันนี้ก็อันนี้วิธีเพิ่นเจาะเพิ่นจะควานควานควาน เนี่ยเพิ่นจะควาน ตรงรูไม้ไผ่นะคะมันจะควานควาน นี่ มันจะควานออกแบบนี้แหละค่ะเอา เพิ่น เฮ็ดไอ้เกี่ยวกับ อันหยังยายนงกับบ่ฮู้แต่ว่าเอาเจาะรูไม้ไผ่เจาะเอาเจาะรูไม้ไผ่นะคะพี่น้อง นี่ยายนงกับพามาเบิ่งเฮ็ดจากเหล็กแหนบจะเฮ็ดจากเหล็กแหนบทั้งมีดตอกทั้งมีดเจาะรูไม้ไผ่นั่นแหละค่ะ จะมีสองคมด้วยค่ะเจาะมีดเจาะรูไอ้นี่จะมีคมข้างล่างกับคมข้างบน พี่น้อง นานๆเพิ่น ขอให้สร้างขอให้บอกไหมค่ะ บอกแบบนี้เจาะ คมทั้งข้างบนทั้งข้างล่างจะมีคมทั้งข้างบนข้างล่างไหมคะ เวลาควานควานควานเสร็จเพิ่นก็จะได้ควานออกเป็น รูเป็นรูที่มองเอไม้ไผ่เนาะ เฮ็ดงานแบบไอ้ หยังโดยายนงกับบ่ฮู้นำเพิ่นแต่เพิ่นสั่งมาแบบนี้ ยายนงตีตามสั่งไหมคะเฮ็ดสั่งแบบใดยายนงก็ตีให้แบบนั้นล่ะค่ะ สั่งมาเฮ็ดแบบ คมข้างบนข้างล่างพร้อม เล่มทุกๆค่ะเล่มละสามร้อยบาทเนี่ยคมหนึ่งค่ะคมมีทั้งข้างบน คมมีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่างก็ควานควานเห็นมันเป็น หูออกกว้างๆนั่นแหละค่ะควานออกเจาะเข้าไปแล้วก็ควานข้างบนให้เป็น กลมๆกลมๆนะคะให้เจาะรูไม้ไผ่นี่ค่ะพี่น้อง ขอให้บอกพี่น้องเอ้ยยายนงตีตามสั่งอยากเฮ็ดแบบใดก็เขียนมาบอกโทรมาบอกว่าเฮ็ดจังสั่นจังสี่เด้อยายยายนงก็เลยจัดให้ค่ะขอให้บอกว่าเฮ็ดแบบนั้นเอาใส่งานอันนั้นอันนี้จังซี่น่ะเพิ่นบอกมาเนาะยายนงก็ตีให้จัดก็อันให้นะพี่น้อง ขอให้บอกว่าเฮ็ดจังสั่นจังสี่นี่พี่น้อง มีดตอกหงเหิน ด้ามกันค่ะ แบบนี้ยายนงเอิ้นมีดตอกหงเหินกัน ด้ามไม้ประดู่ หงเหินด้ามไม้ประดู่ มีดเจาะกระด้ามไม้ประดู่เพราะว่ายายนงมีแต่นาด้ามไม้ดูเด้อจ้ะพี่น้อง มีแต่ด้ามไม้ดูบ่มีอัน ไม้อื่นดอกจ้ะ ค่ะ สวยมากๆงามงามพี่น้องเอ้ยพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปใส่